สวัสดีครับแม่ร่างครับ
สวัสดีครับ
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 ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ร่าง
ครับผมเป็นไงครับงวดที่ผ่านมาคือว่าถือจังพันคุณพันผุน
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็แม่ล่างเนาะค่ะ แม่ล่างกะสิ ขอบอกนะคะเนาะ แล้วก็แม่ล่างก็ดีใจกับ FC เนาะค่ะ ที่ว่า ตัวเลขของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ ที่ไปแม่ล่างไปทำพิธีอยู่ที่หลักกิโลเนาะค่ะศาลตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ อยู่ที่ศรีขอรภูมิเนาะ ที่แตกเนาะค่ะ ทำสถิติให้แตกอีกก็คือเป็นงวดที่2นะคะเด้อ ของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะเนาะก็คือเพิ่นให้726เนาะค่ะแล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ทางแอดมินเพิ่นไปถ่ายทำเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นมา สัมภาษณ์แม่ล่างเนาะค่ะโค้งสุดท้ายพ่อปู่เพิ่นก็วงกลมให้เม็ดเดียวเนาะค่ะก็คือ26ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แม่ล่างก็ดีใจเด้อค่ะ ดีใจสุดๆจนเว้าบ่ออกเนาะค่ะ กับ FC เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ดีใจแห้งหลายเมื่อนั้นจนแม่ล่างแบบลืมตัวจนว่าแบบได้กระโดดโลดเต้นเนาะค่ะ แบบว่าจนแบบ บ่น่าเชื่อ ในสิ่งที่เรา ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
พอปู่เมื่อนั้น พ่อปู่หลวงอุดมเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็บอ
อีหยัง
มันเหมือนนะ
กว่า เพิ่นก็ฮ้องเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นฮ้องเพิ่นก็บอกว่า726 726เนาะค่ะเพิ่นก็แถมเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเพิ่นย้าน FC บ่ได้หลายเพิ่นก็บอกว่าให้เอาหัวโขกกับอันอิหยังก็หลักกิโล
หลักกิโล
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะแม่ล่างก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ FC ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นมาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะหรือว่าเพิ่นติดตามของ ทีมงานของจัง พี่คำพ้องหรือคนสุรินทร์ทีวีหรือคนกับช้างเนาะค่ะเนาะกายบ่าวทิดแก่นเนาะค่ะแล้วก็น้องบาสแล้วก็ทุกๆช่องของเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะแม่ล่างก็ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ FC ที่เพิ่นมาร่วมเป็นสะพานบุญเนาะค่ะมาร่วมบุญให้กับหลวงพ่อปู่อุดมมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ
ฮ้อนฮ้อนแฮงครับ
มื้อนี้เนาะค่ะแม่ล่างก็สิขอบอก กับ FC ใหม่เนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนพ่อปู่หลวงอุดมตาจันตาเซ่เนาะค่ะ แม่ล่างเคยบอกเราว่ามื้อนั้นมื้อวันที่14เพิ่นมาอยู่ที่หลักกิโลเอ้ยเพิ่นมาอยู่ที่ศาลของพ่อปู่อุดมไหมค่ะเพิ่นมารอว่าวันที่สำเร็จแล้วเพิ่นจังสิกลับคืนไปที่หลักกิโลเด้อค่ะเมื่อวาน6 โมงแลงค่ะเพิ่นกลับไปเพิ่นดีใจค่ะเพิ่นไปล่ำไปฟ้อนไปม่วนกินเหล้าโทน้ำกันนี่เพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นมาบัดเพิ่นไปกินเหล้าโทเพิ่นฟ้อนม่วนแล้วเพิ่นกลับมา แล้วเพิ่นมาคุยกับแม่ล่างสิเด้อค่ะเพิ่นมาประมาณ
ฮ้อนแฮง
5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเด้อค่ะเมื่อคืนเพิ่นมา เพิ่นก็ได้มาบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะ
ใช่บอกนะคะ
เพิ่นได้มาบอกกับแม่ล่างว่าล่าง
ไปเบิ่งไฟเห็นไฟแสงไปเลยได้บัด
จังซี่เด้อผู้ใด
ตาย
ได้โชคลาภลอยนำกูแล้ว ตาจันตาเซยายมี่เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็น <coughs> งวดที่สองเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า กูอยากได้ช้าง เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ช้างสองเชือก ฟังดีๆเด้อค่ะ แอดมินทุกคนเด้อค่ะ อาจจะบ่แน่เด้อค่ะ อาจจะงวดสิมาอาจจะปังสามโตก็ได้เด้อค่ะ เพิ่นว่าอยากได้ช้างสองเชือก ไปแห่อยู่ที่หลักกิโลเก่ามาหาหลักกิโลใหม่เนาะค่ะเนาะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้กลองยาวคือเก่า ลำม่วนๆคือเก่า เพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่ร่างก็เลยล่ะเพิ่นก็บอกหลายๆอย่างเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นก็อยากได้ประตุ้มประทัดแล้วก็ของเซ่นไหว้ทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนมักม่วนเนาะค่ะเนาะ แม่ร่างก็ขอเชิญชวนเด้อค่ะ
เบิ่งปลั๊กมึงดู
ขอเชิญชวน FC เนาะค่ะ FC ทุกๆคนเด้อค่ะ ผู้ใดได้เพิ่นผู้ใดที่ได้โชคลาภลอยของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะเนาะ
เออนั่น
ให้มารวมเป็นสะพานบุญนำกันกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กับตาจันตาเซยายมี่แล้วก็หลวงพ่อปู่อุดมเด้อค่ะเด้อ ก็คือแม่ร่างเนาะค่ะสิทำพิธีอีก
ได้แล้ว ได้แล้วนายได้แล้ว
ก็คือเป็นมื้อวันที่ 22เด้อค่ะเด้อก็ที่ว่ามันตรงกับมื้อฤกษ์ที่ดีเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นมื้อวันอาทิตย์ของเฮาเนาะค่ะ แม่ร่างก็ขอเชิญชวน FC หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะสิมาเป็นสะพานบุญ หรือว่าจะมาเป็นประธานสายบุญเนาะค่ะ ถ้าอยากว่าอยากปังสามตัวหรือว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะ รางวัลที่หนึ่งอาจจะไปแตกอยู่ที่หลักกิโลวันที่ของงวดสิฮอดนี่ก็ได้เด้อค่ะ แม่ร่างมั่นใจ ตาจันตาเซยายมี่พ่อปู่หลวงอุดม ปังคือเก่าเพิ่นก็สิให้เฮาแตกคือเก่าได้คือเก่าเด้อค่ะ แม่ร่างขอเชิญชวนค่ะ แล้วก็สถานที่อยู่ที่หลักกิโลตรงนั้นเนาะค่ะเนาะที่จอดรถก็กว้างขวางเด้อค่ะเด้อแล้วก็ที่ห้องน้ำที่ปลดทุกข์ก็สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะแล้วก็ทุกสิ่งอย่างนะคะสะดวกสบายเบิดค่ะแม่ร่างก็ขอเชิญชวน FC เด้อค่ะ ทุกคนให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกัน กับแม่ร่างหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าน้องแต้วนะคะนะแม่ร่างขอเชิญชวนค่ะมื้อนั้นค่ะ
วันที่ 22เวลาครับ
ค่ะ ทำพิธีเวลาแม่ร่างก็จะขอเป็นช่วงยามมื้อแลงคือเก่า
ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ายโมงเป็นต้นไปก็ได้ดอก
ค่ะ ก็เพราะว่าตามหลักพ่อปู่เฮาเพิ่นก็ต้องโปรดแบบว่าผู้เฒ่าเนาะทำพิธีเพิ่นก็ทำโดนเนาะค่ะเนาะแม่ร่างก็ คิดว่าคือคงสินานอยู่ค่ะ ของงวดที่ฮอดเนาะพิธีการค่ะ พอมันกะสิใหญ่เติบแน่จักหน่อยเด้อค่ะเด้อแม่ล่างก็เลยอยาก
ครับ
เชิญชวนเนาะค่ะ FC ทุกท่านจะอยู่ไกลหรืออยู่ไกลนะคะให้มาร่วมบุญนำกันมื้อนั้นผู้ใดอยากมาชมบุญบารมีของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะ แม่ล่างขอเชิญชวนค่ะ เชิญชวนมาเป็นสะพานบุญหรือว่า มึงกันน่าอยากเป็นประธาน โรงทานเนาะค่ะ อยากเป็นประธานโรงทานให้กับ แม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหาเทียเพิ่นโปรดภัยให้เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมีที่ว่าเป็นของโปรยทานเด้อค่ะ แม่ล่างยินดีค่ะ ยินดีมาร่วมคือเก่าเลขจังสิปังคือเก่าเนาะค่ะเนาะโชคลาภลอยแม่ล่างกะ มีความมั่นใจสูงค่ะว่าจังใดกะปังคือเก่าได้คือเก่าเขาคือเก่า แตกคือเก่าค่ะแม่ล่างมั่นใจค่ะ
ครับผมสรุปแล้วก็วันที่ 22ครับผมก็จะมีช้างนะครับสองเชือก
วันที่22 สองเชือก
นะครับเนาะ นะครับ FC ท่านใด
แล้วก็มีกลองยาว
กอง
นะครับ
ค่ะ
ยาว
FC ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ
ช้างนะครับ เชือกหรือว่าสองเชือก
ค่ะแล้วก็กลองยาว
ก็เป็นเจ้าภาพกองยาว
ค่ะ
นะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อมาทางแม่ล่างได้เนาะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ
ค่ะเบอร์โทรของแม่ล่างเด้อค่ะ 092-404-2437 ค่ะ
นั่น 37
พร้อมทั้ง
เขียน
37
เบอร์โทรแล้วก็ เบอร์ไลน์เด้อค่ะเบอร์เดียวกันเด้อค่ะเด้อแม่ล่างยินดีค่ะ
ทวนอีกทีนึงนะครับแม่ล่าง
FC
ครับ
ทวนอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรครับ
กระดาษ
092-404-2437 ค่ะทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ค่ะเบอร์เดียวกันค่ะ ค่ะ
กระดาษได้มาบ่
แม่ล่างก็ขอเชิญชวนอีกครั้งเด้อค่ะจะอยู่ใกล้หรือไกลเด้อค่ะเมื่อนั้น
กระดาษ เขียนแล้ว
แม่ล่างมั่นใจ
ครับ
แม่ล่างความในใจแม่ล่าง ตอนนี้แม่ล่างมั่นใจปังคือเก่าดีบ่ดีแตกสามตัว
ครับมีในใจแล้วบ่ครับไปหลังหมดนี้
เพราะว่า
ได้แล้วบ่ครับ
ก็มีอยู่ค่ะมีอยู่แต่ว่าแม่ล่าง
ปู่มาบอกแล้วครับตาเซ่มาบอกแล้วบ่
เพิ่นมาเมื่อคืนเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าล่างเก็บไว้ก่อนมึงอย่าฟ้าวบอก
มาแล้วบ่ครับ ห่วย
แต่ว่าตอนเนี้ยผู้ใดก็ได้
เสียดายเด้
ให้มาเป็นสะพานบุญคือเพิ่นอยากเห็นไหมคะเพิ่นอยากเห็นผู้ใดมาเป็นสะพานบุญหรือว่า
ครับ งามเถอะ
ท่านใดเนาะค่ะสิมาเป็น
เจ้าภาพ
ประธานนี่สิไหมค่ะประธานให้สร้างเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าภาพให้กับพ่อปู่หลวงอุดม
ครับ เป็นเจ้าภาพ ครับ เป็นเจ้าภาพช้างนะครับเนาะช้างเชือกนึงก็งบประมาณ
ประมาณเชือกละตีไว้ประมาณจัก5,000ไปเชือกละ
5,000 เนาะสองเชือกก็สิประมาณ
ค่ะ
10,000
ค่ะ
ครับ
10,000ครับแล้วก็กองยาว
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ประมาณ
กองยาวก็ตีไว้10,000
ตีประมาณ10,000
ค่ะ
ครับ
ครับ
เมื่อนั้นก็สิมีพิธีหลายๆสิ่งอย่างเนาะค่ะก็สิมี จัง FC เด้อค่ะจะมาร่วมเนาะค่ะสิมาร่วมที่ว่าเป็นเสบียงอาหารเนาะค่ะเนาะเสบียงอาหาร หรือว่าจะเป็นเหล่าโทเนาะค่ะ
เขียนเบอร์โทรเราให้นะ
อืม
เป็นเหล่าโทของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเพิ่
092
ครับ
นมักหลายหลายค่ะตาจันตาแซ่นะคะเนาะยายมีนะคะเนาะ แต่ว่ายายมีเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ผ้าแพร่ผาดบาเด้อค่ะมื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่แต่ว่า
404
มันเสีย
อื
<laughs> ผ้าแพรค่ะผ้าแพรหาย <laughs> มื้อนั้นเนาะ
สี่
บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่าก็
ยัง
เพิ่นก็เลยว่าแม่ล่างฝากบอกกับอันลูกศิษย์หายาในเด้อหมากหน้าแดงมื้อนั้น เพิ่นว่าเพิ่นเคี่ยวแซ่บแซ่บเพิ่นว่าไหมค่ะ อันนี้คือยายมี่เนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ
ครับผมอ่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้ไหมค่ะ แล้วก็เป็นเสบียงอาหารเด้อค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะเพิ่นอยากร่วมเป็นค่าเสบียงอาหารให้กับหลวงพ่อปู่อุดม แล้วก็ของเซ่นไหว้เนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็ยินดีค่ะ
ครับผม
คนละเล็กละน้อยนะคะ ตามกำลังศรัทธาของเฮาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอยากเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ในงานนะครับ แก้บนนะครับ
วันที่
22
22วันอาทิตย์เนาะ
ตรงกับวันอาทิตย์ครับตรงกับวันอาทิตย์
ที่
ค่ะ
ครับทุกคนทุกท่านก็สามารถเดินทางไปร่วมกันได้นะครับ วันที่ 22
เริ่มแต่เที่ยงเนาะเป็นต้นไป
ค่ะ เวลา
เอาแต่เที่ยงเป็นต้นไป
เริ่มตั้งแต่เที่ยง
ครับ
เป็นต้นขึ้นไปเนาะค่ะพิธีกรรมนะคะเพราะว่าพิธีแม่ล่างก็สิต้องได้เปิดเนาะค่ะทำพิธีเปิดภูมิเนาะค่ะ
ครับ
ครับ
ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เด้อค่ะเด้อมื้อนั้นเนาะอาจจะเป็นงานใหญ่อยู่เด้อค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญชวน FC อีกครั้งเด้อค่ะให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะ
ยกขอโทษนะครับ
เอาเบอร์โทรนะครับ
ยกเลย
ผู้ใดสิ
เอานะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะสร้างกับกองยาว
ครับ
หรือว่าเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆเนาะก็ติดต่อแม่ล่างโดยตรงเลยนะครับ
ดีบ่ดีจะพาคนเดียวอาจสิสร้างสองเสือกเลยก็ได้
โอ้แม่นดีต่อค่ะบ่แน่เด้อค่ะอีหยังก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้พ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะ
เนาะ บ่แน่ ครับ
แม่ล่างสิขอเว้าย้อน
ตุ๊กแก
ของปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเพิ่นให้แต่
ห้องเธอเดียวแค่
7งวด
อืม
เด้อค่ะ
ผมกำลังสินับผมนับ
เพิ่นให้เขา7งวดค่ะ ให้เขา7งวดเด้อค่ะ แต่ว่าเด้อค่ะพอมาภายในปีนี้ค่ะ นี่สองงวดแล้วค่ะ
อ๋อสองงวด
สองแล้วเด้อค่ะของปีที่ผ่านมาที่หลักกิโลเนาะค่ะให้ย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะ
สองงวดแล้ว ครับ
ที่พ่อปู่เพิ่นว่า30 30เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่งวดนี้ของปีนี้เนาะค่ะ ภายในปีนี้เนาะค่ะแม่ล่างหรือว่าน้องแต้วพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ ไปที่หลักกิโลเนาะอันนี้ก็คือเป็นงวดที่สองเลยค่ะ แม่ล่างก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อปู่อุดมตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ
อืม
ให้เพิ่นได้โปรดภัยให้กับ FC เนาะค่ะ ให้เพิ่นได้มื่นตาอาปากหรือว่าได้มีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นได้ถูกหวยให้เฮงๆปังๆตลอดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม
ครับ
ครับก่อนจะจบคลิปก็ขอจากตัวนะครับ
แม่ล่างจัก
ครับ
เผยออกมาจากตัวเนี่ยครับมีผู้อยากแลนมีผู้อยาก
เผยตัวนะครับ
ไก่ไล่จากตัวนี้
วิ่ง เออ
เอาวะเอาให้พี่น้องคนได้ไปแล่นจากตัวนะครับนี่
โอ้ยเพิ่นคือจังสั่งไว้ล่ะเนาะเพิ่นคือจังบอกว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวล่ะมันคือจังว่า
สู้มือก็ได้
ตัวเดียวครับแม่ล่าง
โตเดียว
ตัวเดียว
โตเดียวแขน
เอาจังซั่นเลยบ่
โตเดียว
ๆขอโตเดียวแขนๆฝาก FC ในแม่ล่าง
พ่อปู่เอ้ยเพิ่นมาขอเนาะก็จักสิวางใด
ครับ
ครับ
สู้ไม้สู้มือก็ได้ครับ
เอาจังสี่เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า
ครับ
เพิ่นขออันใดก็คือตัวนั้น
อืม
ค่ะ
ขอสร้างสองเสือก
ค่ะ
อ๋อ คือลิโพโอ้ยบ่แม่นเลขสอง
สอง
เลขสอง
สองเก้าตัวสร้างน้ำเก้า
ฮะ
เพิ่นขอ
สร้างน้ำเก่าบ่
เพิ่นขอสร้าง
ขอสร้าง
เพิ่นขอสร้างก็คือในนามเก่า
น้ำ
ขอสร้างจังสี่ไหมครับ
น้ำเก่า
จังสี่
ค่ะ
บ่ได้ว่าสองโต้
ตัวนี้
สร้างสองตัวก็จังสี่
เออ
จักแม่นบ่แม่นเดาไปก่อนเด้
เอาคิดเอาคิดเอานี่แหละ
เองเด้อ
ผมมาเอง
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 ผมว่าประมาณนี้
ผมมาประมาณนี้ ถือว่าครับ
ถือบ่ไม่ได้เอาว่างไว้บนนี้ผมสิสู้มาดอกเอ้า
งวดก่อน
บ่ให้ต้องถือดอกบ่ต้องถือดอกเอาว่าง
หัวมาดิ
เดี๋ยวว่างลงไต่
เอาวางนี่ก็ได้
สังกะเทียนมาใหญ่
เออให้เราถือให้เรา
เดี๋ยวว่างนี่ บ่ต้องถือดอกเพราะว่าหมอคิดเอาเอง
สร้างสองโต้
สร้างสองโต้
เอาไกด์ไลน์เด้อ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เออเออ
โอ้
เอา
กลับหัวอีเลีย
กลับหัวอีเลียมันสิกลับหัวตัวนี้
งวดก่อนเก้า62
เอาเอาก็เอา
เอาประมาณนี้แหล้วเนาะ
เอาไปประมาณนี้ก่อนเนาะ
เฮ้ยระวังระวัง
จังได๋
นั่น
ที่แน่ๆก็คือวันที่ 22 เนาะ
ๆ ออกเด้ยับเข้ามาเรื่อยๆนะ
วันที่ 22 นะครับ
ขอตัวเดียวแล้วให้สองตัวเนาะ
เด็กบิน